ครับก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับอีซูซุมิวเซเว่นคันนี้นะครับ ลูกค้าก็มาทำการ ล้างฟลัชชิ่งเกียร์นะครับ โดยผ่านนะครับ ตู้ฟลัชชิ่งเกียร์นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับนี่นะครับ ก็เราเป็นการดันน้ำมันเก่าออกมาเลยนะครับทำให้อัตราการต่อเกียร์ดีขึ้นใสขึ้นขึ้นขึ้นนะครับ นี่นะครับ ก็ ตรงนี้จะเป็น ดันล้าง 16 ลิตรนะครับ แล้วก็ น้ำมันเกียร์ 14 ลิตรนะครับ ดันเข้าไปจนกว่าจะใสนะครับ เป็นการฟอกเกียร์ ให้ได้เหมือนเกียร์ใหม่นะครับ นะครับ ก็ไล่มาตั้งแต่ดำเลยนะครับจน แดงแบบนี้นะครับโอเค นะครับทำให้การต่อเกียร์ดีขึ้นนะครับ ส่งผลให้ประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็เป็นการล้างฟลัชชิ่งเฟืองท้ายนะครับ นี่ครับ นี่นะครับผม ก็นะครับดำมากเลยครับอันเก่านะครับ ก็ตัวนี้จะเป็น ครับตัวที่ดันออกมานะครับเป็นน้ำยาล้างนะครับ สีจะประมาณนี้นะครับ มันก็เป็นน้ำมันเบรกนะครับทั้งชุดเลยนะครับของการล้างฟลัชชิ่งใหม่นะครับ ของเหลวก็จะมีนะครับในเรื่องของเกียร์นะครับ แล้วก็เฟืองท้ายนะครับ แล้วก็น้ำมันเบรกนะครับ โอเคนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการล้างฟลัชชิ่งเกียร์นะครับเบรกนะครับ ล้างฟลัชชิ่งเกียร์เฟืองท้ายนะครับ แล้วก็น้ำมันเบรกนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่อยากทำการฟลัชชิ่งเต็มระบบนะครับล้างเกียร์แบบนี้นะครับ เต็ม ระบบแบบนี้ก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์นี้นะครับ 0991944289 สวัสดีครับร้าน denmodefy rayong ครับวันนี้ลูกค้านำรถนะผมอีซูซุนะครับมิวเซเว่น มาทำการ ล้างฟลัชชิ่งเกียร์นะครับ แล้วก็ น้ำมันเฟืองท้ายนะครับของนะครับสูตร denmodefy rayong นะครับ โดยผมจะอธิบายก่อนครับว่า เราทำการ เติมน้ำมันตัวนี้นะครับ ผมเป็นน้ำยาล้างนะครับ เป็นการล้างเฟืองท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคแล้วก็เติมด้วยสารเสริมนะครับตัวนี้นะเรื่องของเฟืองท้ายเป็น F140 นะจะช่วยเรื่องของการ ลดแรงกระชากนะครับลดเสียงหอนนะครับ นี่ครับ แล้วก็นะครับยืดอายุ เฟืองท้ายของรถยนต์นะครับลดความร้อนได้ดีครับใช้งานไกลๆก็ ตัวนี้เอาอยู่นะครับโอเค ก็ช่างเราทำการถ่ายอยู่นะครับ โอเค แล้วก็นะครับต่อด้วยการฟลัชชิ่งเกียร์นะครับ การฟลัชชิ่งเกียร์ก็คือนะครับ การดันน้ำยาล้างเข้าไปในระบบแทนที่ของน้ำมันเกียร์เก่านะหรือว่าเป็นการฟอกเกียร์นั่นเองนะครับ ก็โดยมีตู้นะครับ ดันน้ำยาล้างเข้าไปแทนที่ของ น้ำมันเกียร์นะครับ ดันออกมาจนกว่าจะใสนะครับ จากนั้นก็ทำการติดเครื่องแล้วก็รันเกียร์ไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นเกียร์ D เกียร์ N เกียร์ R นะครับเราทำการฟอกทั้งหมดในระบบนะครับนี่ก็คือการล้างฟลัชชิ่งเกียร์นะครับ ของนะครับอีซูซุมิวเอ็กนะครับเดี๋ยวมาดูบรรยากาศการนะครับล้างฟลัชชิ่งเฟืองท้ายแล้วก็ฟลัชชิ่งเกียร์ของอีซูซุมิวเซเว่นคันนี้นะครับ เจไม่ต้องแล้วมัน นี่ก็คือน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ก็มีคราบดำอยู่นะครับ โอเคนะครับ ก็ทำการปล่อยทิ้งออกมาแล้วก็ทำการเติม น้ำมัน เฟืองท้ายเป็นสารเสริม F140 เข้าไปในระบบนะครับ
เบอร์ 40นี่เบาเลยนะ
น้ำมันเขียวมากนะครับ
ดำแล้วมันจะเขียวนะ
ก็ใช้งานหนักนะครับ มีกลิ่นด้วยครับ นี่ก็จะเป็น F140 ครับที่จะตามเข้าไปนะครับ โอเค เกียร์ดำมากนะครับ ก็
เอาตาดิตาดิ
คันนี้ทำแค่นะครับน้ำมันเครื่องเราไป ก็เติมน้ำมันล้างเข้าไปนะครับ
มันเป็นตื้อจังวะ
นี่ว่ามีอะไรคนมองเลย
แกไม่ต้องอยู่กับเขาหรอกแกดูของแก เนี่ยเป็นเกย์อ่ะ เกียร์แดงเลยอ่ะ มันระเบิดไหมเนี่ย ไม่อยู่แล้วผมจะอยู่ทำไมอ่ะ
แผนเปลี่ยนแผนให้หรอกเว้ยจะกลับ
โอ้ดำมากเลยนะครับ
กูจอดตากแดดเลย รถปันๆอ่ะ40 กว่ากันอ่ะดำๆอ่ะ
แค่14ก็พอแล้ว
เครื่อง3,000ด้วยนะ
เออ3,000เหมือนกันด้วยไอ้เหี้ย
สวยเลย
เบิกทิปล่วงหน้าเลย ครับก็ครบเวลาแล้วนะครับ1 ชั่วโมงนะครับ
ล้างเนี่ยล้าง ทั้งหมดเลยเนี่ยทั้งออยทั้งหมดน้ำ
ก็คือบรรยากาศนะครับตอนก็ได้นะครับ ขาวใสแล้ว ครับทำการเติม น้ำมันเกียร์เข้าไปแล้วนะครับ
ไหลเร็วกว่าเดิมไหมออก นี่
อันไหนอ่ะ
ไอ้เหี้ยเนี่ยของใหม่
อยู่ไหนอ่ะ
ลงมาเนี่ยของ ยาล้าง
นี่ก็เป็นน้ำยาล้างที่เราชิ่งไว้นะครับ ครับก็ทำการเติมตัวนี้นะครับ
ปิดวิดีโอก่อน
เพิ่มเติมครับก็นะครับทำการเติมในเรื่องของสารเสริม F140 ตัวนี้เข้าไปด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็ช่วยยืดอายุของเฟืองท้ายนะครับ ให้เฟืองท้ายนุ่มขึ้นนะครับ แล้วเป็นตัวแบบนี้เลย